น้องอะไรนะ
น้องยอค่ะ
น้องยอ ยอใช่ไหมลูกอ๋อน้องยอ มีหมู่บ้านแห่งหนึ่งชื่อว่าหมู่บ้านโคกวัด มีน้องยอ เป็นลูกสาวของคุณพ่อปอและคุณแม่หลอ มีลูกสาวชื่อน้องยอ มีต้นโพใหญ่เริ่มเทิม ใหญ่ยิ่งกว่าต้นพริก โอ้ สุดยอด ใครผ่านไป ผ่านต้นโพนี้โดนผีหลอกวันนั้นแม้กระทั่งพระเดินผ่านไปบิณฑบาต ผีมาหลอก เสร็จแล้วพระก็หนีกระเจิดกระเจิงกระจายกระจาย โยมช่วยอาตมาด้วย โอ้ผีนี่ดุแรงขนาดยายอายุ70ผียังดื้อ ยายวิ่งหางจุกตุกเลย ปรากฏว่าผีดุมากเลย แต่มีเด็กหญิงคนหนึ่งไม่กลัวผี ชื่อว่าเด็กหญิงยอ ไม่กลัวผี วันหนึ่งนั่งดูพ่อกับแม่นั่งดูทีวี เรื่อง เมียแต่ง โอ้ยชอบอย่างนั้นอย่างนี้นะโกรธเบนพอชิตาอย่างนั้นอย่างนี้โอ้โมโหมากนะพ่อกับแม่กำลังนั่งดูทีวีอยู่ปรากฏว่ามีเด็กหญิงยอ นะขอคุณพ่อคุณแม่บอกคุณพ่อคะคุณแม่คะหนูจะไปพิสูจน์ผีที่ต้นโพ อย่าไปเลยลูกมันดึกดื่นแล้ว พ่อกับแม่ไม่ได้สนใจแต่เด็กหญิงยอแอบไปถือธูปอันหนึ่ง เดินไปไม่กลัวผีเลย เดินไปที่ต้นโพแล้วยืนเท้าสะเอว หัวเราะ <laughs> ไหน ได้ข่าวว่าผีต้นนี้ดุใช่ไหม หลอกให้ยอดูหน่อยสิ ปรากฏว่า ผีเนี่ยงงเลยผีเจ้าว่าอะไรวะ ปกติชาวบ้านชาวช่องเขาก็จะวิ่งกลัวแต่เด็กหญิงยอเนี่ย ไม่กลัวผีเลยก็เลยผีออกมาจริงเลยลมมาแรง และผีก็มายืนปรากฏต่อหน้าเด็กหญิงยอแทนที่เด็กหญิงยอเห็นผีจะวิ่งหางจุกตูด กลับยืนหัวเราะชอบใจนี่หรือผี ผีก็พยักหน้า นี่แหละ อย่างนี้แหละผีไหนถ้าเป็นผีจริงไหนลองหลอกให้ยอดูหน่อยสิ ผีเลยดึงหัวชึบ เหลือแต่คอ เลือดไหลออกมาแทนที่เด็กหญิงยอจะวิ่งหนีผีกลับยืนหัวเราะชอบใจโอ้เก่งจังเลย ตบมือให้ผีอ่ะเปิ้ลเก่งจังเลย โอ้ผีทำได้พ่อดูอยู่บ้านทำไม่ได้ แล้วผีก็เลยงงเลยก็เลยปรากฏว่าผีก็เลยปรากฏว่าที่เด็กหญิงยอไม่กลัวผีมาสืบทราบทีหลังว่าเด็กหญิงยอ เป็นคนดีมีคุณธรรมรักษาศีลห้า ศีลห้ามีกี่ข้อ ศีลห้ามี2 ข้อ ศีลห้ามีกี่ข้อลูก4 ข้อหรือ5 ข้อ ศีลห้ามีกี่ข้อ เอา2 ข้อ ศีลห้ามี5 ข้อที่1เว้นจากการฆ่าสัตว์เว้นจากการฆ่า